ใครจะมองว่าห้าร้อยเพราะว่ามันมันมันเหมือนกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนกันก็คือนี่ครับติดติดสติ๊กเกอร์ไว้
ใช่ ซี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 
ประมาณนั้นก็มึงก็ลองบวกอยู่ดิหน้าสามพันไอ้นี่ไอ้นี่สองพันไอ้นี่พันห้าไอ้นี่สี่พันท่ออีก
ก็
ไอ้นู่นอีกอะไรอีก อ่ะคอหัก
action แล้วพี่
action แล้วกูทำไงอ่ะ อ่ะมึงไม่ถามกูอ่ะ
action แล้ว
ไม่ถามกูล่ะ
โอเคครับพี่
โอเคครับ
โอ้ยเฮียเป็นอะไรกันแล้ววะ โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Jamesza ศูนย์ศูนย์เจ็ดต่อจากไอ้รถคันเมื่อกี้ที่เป็นคันกระจิบ
พี่เอาลงใหม่พี่
กระจิบกระจอยอ่ะคันนี้เป็นรถที่แบบ
เหียพี่โฟกค่ะ
เท่เท่แบบเท่เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงอ่ะเฮียเท่กว่าคันที่แล้วอ่ะ
เท่โคตร
ใช่ไหม เฮียกูยอมไหมวะ กูยอมไหมวะ
ไม่ต้องมายุ่งกับน้องบัง
จะมาดูจะมาดูดูดูนะครับผมเอ่อ CBR หกห้าศูนย์นะครับต่อจากคลิปล็อกบังแล้วก็
เขาเรียกว่าเป็นการอัปเดต
อัปเดตเหรอ
เออระหว่างคลิปที่แล้วที่เคยลงไป
คลิปไหนอะ
ที่เคยลงไปไงคลิปที่แล้วอ่ะ
จำไม่ได้แล้วตอนนี้
คลิปล่าสุดของมึงอ่ะ
ที่ไปตะโกน
ล่าสุดตอนไหนวะ
ไปตะโกนในปั๊ม
อ๋อแล้วก็ในปั๊มเหรอ
อินเสิร์ตให้ดูดิ
เอาไอ้สัสสวัสดีครับทุกคน
เออนั่นแหละ เออเข้ามา
โอเคเราจะมาอัปเดตของแต่ง
ใช่ว่าได้เพิ่มชิ้นไหนจากจากของเดิมเออแต่ของของของเดิมนี่ไม่ไม่พูดถึงนะหรือจะพูดถึงนิดนิดนิดนึงก็ได้
เออ ที่เรื่องนิดนึงอ่ะมีอะไรอัปเดตมาบ้างพี่
ก็ครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยได้ได้ทำการรีวิวไปก็บอกว่าก็บอกว่าของนี้ก็ไม่ค่อยมีแต่ว่ารวมๆแล้วประมาณสี่หมื่นครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่ แต่คลิปที่แล้วคนคนดูเยอะอยู่นะเออจะขึ้นจะขึ้นหมื่นละ
เออ ก็เดี๋ยวมาให้ให้ดูที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยก็คือท้ายเป็นเป็นตูดมดของศูนย์
โอเค อันนี้ของศูนย์เหรอ
ใช่เป็นเป็นตูดมดทรงของศูนย์แต่ไม่ใช่ของศูนย์ซึ่งพอมันไม่ใช่ของศูนย์แล้วอ่ะเนี่ยเห็นปะ ด้านหน้าตรงนี้มันจะไม่แนบมันไม่ใช่ของศูนย์มันจะไม่แนบซึ่งไม่แนะนำให้ให้ซื้อเลยคือมันมันจะไม่ไม่แนบสนิทอ่ะต้องคุยกับมันเยอะๆถึงจะสนิทกับเรา
นี่ อ๋อผัมพาม
พาม พามท้ายนี่โดนโดนมาประมาณสองพัน สองพันห้าประมาณนั้น
เอ้ยแล้วมันทำอะไรพี่อ่ะ
ทำไมวะ
เจ้าแม่งเลยปะล่ะพี่บอกพี่โดนมาไม่ใช่เหรอ
มาต่อกัน
ไอ้เหี้ยปล่อยข้ามเลยแหมเมื่อกี้กูยังผัมพามให้แหมนี่คาร์บอน
อ่าอันนี้ไอไอนี่ก็มีเป็นของเดิมนะไอพวกครอบถังพวกฝา
ใช่ใช่ครอบครอบถังของเดิมอยู่แล้ว
เออฝาน้ำมันเครื่องอ่าแล้วก็มีอันนี้
แต่ว่าที่เพิ่มมาเป็นไอ้นี่
แบบนี้อันนี้เป็นงาน pure carbon นะครับ
pure carbon pure carbon มันต่างกันยังไง
ใช่ อ่าอันนี้คือ pure carbon มันจะ น้ำหนักเบาแล้วก็บาง
อืม
ใช่แต่ว่าถามว่าแข็งแรงไหมมันยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ด้วย
ใช่
แล้วมันมีแบบโอกาสหักน้อยไหมหรือว่าก็ปกติ
มันก็ มันก็น้อยมันก็โอกาสหักมันก็ไม่มีไอ้เหี้ยมึงจะให้มันหักยังไงอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ยมันจะให้หักยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อขอโทษพี่ขอโทษพี่
ใช่
เออพี่ขึ้นไหลไปเนี่ยพี่กดอะไรเจมไปเนี่ย
เอออันนี้อันนี้ก็เพิ่มมาเป็นของ เอ็น บี Carbon นะครับก็ประมาณ
เย้
สี่พัน บาท
สปอนเซอร์ไปเนี่ย
ไม่ครับไม่อันนี้ซื้อเองแต่ว่าไปซื้อมือสองมา
เออขอ เอเค
ครับแล้วก็อ่าอันนี้หลักๆก็เป็นกันสะบัด
พันธบัตรนี้ได้ใหม่
ใช่ของ อาร์ อี เอส นะครับผมไอ้ ไอ ซี หรือ อาร์ อี แซด นั่นเองนะครับเป็นกันสะบัดแบรนด์ไทยนะครับ
ของเดิมไปไหนแล้วอ่ะ
ของเดิมให้มึงไปแล้วไง
<laughs>
อันนี้ก็เป็นของแบรนด์ไทยราคาก็ไม่พูดถึงแล้วกันราคากลางๆเออจะจะไม่ถึง
กลาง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 
Öhlins กับ Hyperpro แต่ว่าเออลองลองลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะขาจับก็เป็นขาเดิมนะของปิเรนย่าประมาณ
โอ้ ที่
สองถึงสามพัน บาท
สามพัน
ประมาณนั้นนะครับรวมกับกันสะบัดก็เกือบเกือบหมื่นหมื่นหนึ่ง
อ่ะเสียงข้างนอกเท่อะ
แบบด่างเท่เท่เท่นะครับผมแล้วก็อ่ะในส่วนของด้านหน้าเลยดีกว่า
<laughs> นี่ด้านหน้า
อ่าด้านหน้าอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็น fairing หน้าใหม่เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะเพิ่งได้มาวันนี้ครั้งที่แล้วก็ทำล้อทำล้อแล้วมารีวิวเลย
อ่า ไปเลย เออใช่แล้วครั้งนี้พอได้หน้ามา
เออครั้ง ครั้งนี้ได้หน้ามาก็มารีวิวต่อ
รีวิวเลย
นะครับผมอันนี้อันนี้เป็นหน้าอ่าของงานโมโตซ่านะครับผม
แหม อย่าบทท่า
ใช่แต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ
อ่า
อ่าแต่สปอนเซอร์คือร้าน เอ็น พี ทู Bike Shop นะที่สนใจหน้าใบนี้
สติ๊กเกอร์อยู่ร้านไหนร้านไหนร้านไหนร้านนี้ร้านนี้
นี่นะครับ N เอ็น พี ทู Bike Shop นะครับผมสปอนเซอร์นะครับคือร้านรู้สึกว่าคุณภาพโอเค
รอรอหน้ากากประมาณกี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับผม
เดือนนึงแล้วได้เลย
ได้ได้เลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดใครสั่งนี่คือจัดให้เลย
ใช่อันนี้เป็นงานอันนี้เป็นงานไฟเบอร์
โอเค ไฟเบอร์
นะครับผมนะก็รู้สึกว่าโอเคนะเนื้องานชิ้นงานเพราะว่ามันมันครอบของเดิมแล้วก็ใช้ชิวเดิมได้
อ๋อคือ
ใช้ชิวเดิมคือใช้ชิวแต่งของเดิมอ่ะ
คือมันไม่ได้ถอดหน้าเก่าออก
ไม่ไม่ถอดอันนี้คือใส่ครอบเข้าไป
คออารมณ์เดียวกับ อาร์ สิบห้า อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดูงานนะครับชิ้นงานก็โอเค
นี่ ใช่โอเคมันเป็นสีเดียวกับรถเลยอะ
รู้สึกว่าสีสีจะสว่างกว่าหน่อย
สว่างกว่าหน่อย
หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะประมาณสามอันนี้นะชิ้นนี้นะสามพันบาทประมาณนั้น
อืม
แล้วก็
มีคนทักว่าห้าร้อยไหม
มีมีมีเพิ่งเพิ่งทักเลยอะทักว่าห้าร้อยจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโคมไฟห้าร้อยกับหกห้าศูนย์เนี่ยใช้ตัวเดียวกัน
<laughs> ตัวเดียวกัน
ใช่ถ้าตอนคืนขี่มาด้วยกันแล้วเสียงท่อเงียบๆเนี่ยมองไม่ออกหรอก
อืม
นะก็เราก็ไม่ได้โกรธว่าใครจะมองว่าห้าร้อยเพราะว่ามันมันมันเหมือนกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนกันก็คือนี่ครับ
ใช่ เช็ดเค
คืออันนี้ไปทำเพิ่มมาไฟอ่าเรียกว่า bar light แล้วกันเนอะ
บาไลท์อ่ะ
ใช่เป็น bar light สีแดงนะครับผมไปทำเพิ่มมาซึ่งคนปกติเขาไม่ทำกันครับเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
ใช่
ใช่กูไม่ปกติจริงๆเนี่ยผมจะเอาสีขาวเพราะว่าสีขาวอ่ะเราสามารถที่จะเปิดตอนคืนได้ตอนเปิดตอนกลางวันได้
อืม
นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยไปทำกับพี่เฉินมาแล้วพี่เฉินนะบอกว่าเออให้ลองเอาสีแดงดูไม่ถูกใจก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแต่ว่าพอเปลี่ยนมันมันก็ราคาก็สามพันนะเนอะ
ก็สูงอยู่อะ
เออมันก็สูงราคาสองสองพันห้าสามพันประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ามันมันพอดีกับครอบหน้าพอดีเลยเพราะว่า
อืม เออเออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าครอบหน้าจะเป็นไฟมันจะเป็นเนี่ย
ดูดิ
fairing มันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออ
เนี่ยอ่ะไฟมันก็มีตรงนี้พอดี
ใช่ใช่
แล้วก็ทำ
สุดสุด
ทำสวิตช์เปิดปิดได้นะ เปิดอันนี้เป็นไฟรี เนี่ยอันนี้เป็นไฟปกติธรรมดา
อืม
เจอด่านก็แค่ปิดไฟ
ใช่แต่แต่แต่ปกติผมไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดตอนคืน
ใช่ ไม่ไม่ไม่เปิดกลางคืน
ไม่เปิดเลย
ไม่เปิดขี่เลยเพราะว่า
ไม่เปิดเลย
เพราะเพราะสาเหตุสาเหตุเลยอันเนี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งตอนเลนสวนตอนเลนสวนอะ
เหมือนไฟท้าย
อ๋อใช่ใช่
เออตอนมันสวนกันมันเป็นไฟสีแดงเขาเขาจะเรียกว่าไฟท้ายแล้วเขาเหยียบใส่อะฮะ
ใช่ แล้วก็อ่ามามา move move ในในส่วนของทางฝั่งนี้แล้วกัน
บุ๊บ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 
โฮมโฮมกลับบ้านกลับบ้านแล้วกันไอ้เหี้ย
บุ๊บบุ๊บกลับบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นี่แล้วก็เป็นครอบครอบแข็งนะครับ
อ๋อครอบแข็ง
ครอบแข็งเครื่อง
อันนี้คือจะทำเป็นคาร์บอนทั้งคันเลยไหมเนี่ย
อาจอาจจะนะ
อาจจะ
ใช่ก็อันนี้ก็สองข้างฝั่งนู้นก็มี
อันนี้อะไรพลาสติกธรรมดา
อันนี้เป็นน่าจะเป็นงานงานงานพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยแหละ
อ๋อ
นะครับก็ราคาพันห้าประมาณนี้เป็นเป็นของงานอ่าอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
อืม
นะผมก็จำไม่ได้แล้ว
พวกของแต่งหกห้าศูนย์นี่ราคาสูงๆทั้งเลยนะ
ใช่ใช่มันตามซีซีอ่ะ
เหรอ
นะครับผมแล้วก็นี่ในส่วนหลักๆเด่นๆก็เป็น
นี่เด่นๆเลยเนี่ย
เป็นครอบโครงครับมันจะเป็นสองข้าง
อันนี้คือยาวตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็
ใช่ ครอบครอบโครง
โคบไปข้างหน้าพอจากข้างหน้าเสร็จปั๊บนี่ สองด้านเลยโอ้ยตรงนี้มืดไปหน่อยเออนี่เห็นละ
ใช่ ประมาณ
นี่
ก็จะเงาเงาฉ่ำๆเลยเป็น pure คาร์บอนเหมือนกัน
เฮ้
อันนี้ก็ราคาประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาท
ห้าพันห้าถึงหกพัน
ใช่ของร้านเซฟโซนนะครับผมอ่าเซฟโซนนี่
ของเซฟโซนนี่นี่เซฟโซนเซฟโซน
นะครับเป็นสปอนเซอร์เหมือนกัน
สปอนเซอร์เหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้ซื้อเองนะ
แต่อันนี้ซื้อเอง
อันนี้ซื้อเอง
แต่เป็นร้าน safe zone
ใช่แต่เป็นเซฟโซนนะแล้วก็มีอันนี้
อืม เออเออนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ชิ้นนี้เป็นอ่ากันกันรอยแผงคอเป็นคาร์บอนเหมือนกันชิ้นนี้ก็ หนึ่งพัน บาทเอ้ยพันห้าร้อย
หนึ่งพัน พันห้า
ใช่พันห้าร้อยเนี่ยชิ้นแค่เนี้ยพันห้าร้อยในในส่วนของอ่ะอันนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นเป็นช่องปิด ram air เอ้ย
ช่องปิดอ่ะ
ram air อันนี้เขาเรียก ram air ป่ะเออ ram air
เออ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 ใช่ใช่ใช่
ใช่มันเป็นช่องปิด ram air เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นแบบพลาสติกแบบเนี้ยเป็นลายคาร์บอน
อืม
Kevlar อย่างเงี้ย
ได้ได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
เออแต่ว่าอันนี้ผมไปทำคาร์บอนมาก็จะเป็น pure คาร์บอนเหมือนกัน
อืม
อันนี้ราคาประมาณ สองพัน สามพัน บาท
เฮ้ยพี่แชท
ว่า
แชทเมียน้อยทักมา
ไหนวะ
ไอ้ชีวี
ไม่มี
เดี๋ยวจะให้แฟนพี่ดูคลิปแล้ว
เอาคนไหนเดีย
เดี๋ยว
แฟนคนไหนดีวะ
กล้า กล้าเหลือเกิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเกมจะไม่เกี่ยวได้เนี่ย
อ่าแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายมานะเป็นไฟท้าย ซี บี อาร์ พันนะครับ
เย็ดเค
ซี บี อาร์ พันยิ้มได้
หยอกหยอกหยอกเป็น
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ติดติดสติกเกอร์เอาแต่ติดไม่เนียนเท่าไหร่
เอ้ยแต่ก็เหมือนอยู่นะ
ใช่ข้างหลังมันจะเป็นไฟยิ้มเพราะว่าอ่าไอไฟ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์อ่ะกับ ซี บี อาร์ สามร้อยให้กับ ซี บี สามร้อยแล้วก็ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะมันจะคล้ายกัน
อืม
มองหลังจะมองไม่ออกเลย
อันนี้อันนี้คือแค่ปิดสติ๊กเกอร์ไว้
อันนี้ก็เลย แปะ ใช่ติดติดสติกเกอร์ไว้
สติ๊กเกอร์
ก็ อ่าเป็นปลายท่อนะ
ไปท่อเออเออท่อเปลี่ยนมาใหม่ด้วยว่ะ
ใช่ท่อเปลี่ยนมาใหม่แต่ขออนุญาตไม่ไม่สตาร์ท
ใช่ไม่สตาร์ท
เพราะว่ามันใช่หนวกหูมากนะเป็นปลาย
นกหู
เอ้า
ท่อ เอ อาร์ ครับ
อ๋อตกใจใช่เมื่อกี้อ่านเป็นจัสติน
ทำไมวะ
วีเวอร์
ไม่มันเป็นมันเป็นอัสตินเลซิ่งไงแต่เมื่อกี้ไม่อ่านจัสติน
อ๋อ นะอันนี้ก็เป็นงานน่า
วีเวอร์
เฮียเล่นมุกเฮียอะไรกันเนี่ยวะไม่ได้เล่นเลย
จะ อันนี้เป็นเป็นเป็นงานงานไทยเนอะเราเราไม่พูดแล้วกัน
งานไทย
<laughs> เป็นงานเอองานไทย
งานไทย
ไม่พูดเงียบ
นั่นแหละ
เออเงียบไปเงียบไป
เงียบไว้ไว้ไว้
เงียบไว้ไม่พูด
ก็หลักๆก็จะมีของแต่งก็เพิ่มขึ้นมาก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเพิ่มมาเล็กน้อยแต่ว่า
เล็กน้อย แต่ก็แพง
ประมาณ ที่เพิ่มมาประมาณสามสามหมื่นได้
เออประมาณสามหมื่น
สามสี่หมื่นก็
คราวคราวที่แล้วอ่ะมีคนมาบอกใต้ใต้คลิปว่าพี่แต่งไปประมาณเบอร์หมื่นกว่าบาท
บาท เกิน
ตอนนี้เกินแล้ว
ไม่ครั้งที่แล้วอ่ะ
เออมันเกินอยู่แล้วใช่ไหม
ครั้งที่แล้วเกินอยู่แล้ว
ไม่เขาเขาอาจจะตกหล่นอะไรอย่างอย่างอื่นไปไงแต่ว่านี้เพิ่มมาประมาณอีกสามหมื่นอะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้ารวมกันตอนนี้ก็เกือบห้าหมื่นเกือบครึ่งแสนแล้วเนี่ย
เกิน เกินเกินห้าหมื่น
เกินด้วยเหรอ
เกินเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไล่มาก็เป็นปั๊ม
เอ
ปั๊มบนกับปั๊มล่าง
จะเปลี่ยนปั๊ม
แล้วก็เป็นสายถักก็อาจจะรอก่อนแป๊บนึง
รอก่อนใช่ไหม
แล้วก็เปลี่ยนคัน
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนคัน
ไม่ไม่เปลี่ยนแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนคัน
แล้วก็ล้อขาย
แล้วไม่เปลี่ยนแล้วคันนี้พอแล้วไม่ได้ขี่ไวไง
คันนี้พอแล้วใช่ไหม
เราพอใจในในสิ่งที่เรามีไง
โอ้โหคำพูดนี่หล่อจริง
ใช่ไหม
ได้อย่างพี่เอกไปเลย
งงทำไมใช่
แต่แต่แต่ชอบตรงนี้อยู่อย่างนึง
ทำไมวะ
เนี่ยช่องนี้
อ๋อนี่ช่องอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
เออ หมดแล้ว
ก็ไม่มีอะไร
ใช่
ก็คือไม่ไม่มีอะไรบ้างแต่ก็สามหมื่นอยู่อะ
มาก
ประมาณนั้นก็มึงก็ลองบวกอยู่ดิหน้าสามพันไอ้นี่ไอ้นี่สองพันไอ้นี่พันห้าไอ้นี่สี่พันท่ออีก
ก็
ไอ้นู่นอีกอะไรอีก
ท่ออีกท่อโครงอีก
โอเคครับคนที่มาเม้นคลิปที่แล้วอ่ะมาบวกกันหน่อยแล้ว <laughs> บวกอีกรอบนึงบวกอีกรอบนึง
ถามก่อนเขายังอยู่เปล่า
<laughs> ไม่อยู่แล้วมั้งตอนนี้
ไอ้นี่จะไป
ไม่รู้หายไปไหนแล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็มาอัปเดตของแต่งของรถที่ช่อง
โอเค
what the fuck เอ้ย what the fuck เอ้ยเออใช่ถูกแล้ว
สนุกว่ะฮาจังเลยว่ะเจมแม่งฮาจังวะ ฮาว่ะชอบอ่ะ
ไม่ต้องแก้กันเลยนะจริงๆอะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรแล้วก็
ถ้าอยากฟังเสียงก็ก็ไปดูช่องช่องผมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออไปดูไปดูช่องพี่โฟกช่องพี่โฟกช่องช่องไหนวะพี่ช่องพี่ช่องไหนวะ
ก็ล้างเหมือนกันในที่เรา ก็ไม่ได้ลงคลิปเหมือนกัน
โอเคครับผมก็สำหรับที่ใครหลงเข้าไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เฮ้ยฝากกดไลค์กด subscribe
เออแล้วใครที่อยากจะอยากจะรู้ว่ามันมันเพิ่มเติมไงก็ไปดูคลิปเก่าเอาในช่อง
เออเออใช่ไปดูคลิปเก่าก่อนแล้วไปดูคลิปเก่าก่อนแล้วค่อยไปดูเพิ่มเติมวันนี้เดี๋ยวตั้งแม่งใน
เพราะว่า ใช่
part สองเลย
ใช่ part สอง
โอเคครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอ
ไอ้บัง โอเคครับผมก็ไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
มึงไม่ถ่ายพวกหน้าพวกอะไร
ถ่ายน็อต
หน้าคน พระเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้อง